อยากให้ดูคำสั่ง Polyline นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับ AutoCAD 2025 ฉบับสมบูรณ์นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เปิดไปในหน้า 65 นะครับ หัวข้อ Polyline การเขียนเส้น Polyline รูปแบบการเขียนในเนี้ยนะครับ เป็นการเขียนโดยการกำหนด arc นะครับ เป็นการเขียนที่มีส่วนโค้งเนาะ ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์นะครับ ผมอยากให้เปิดในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ 3.2 คำสั่ง Polyline ขึ้นมา ซึ่งอยู่ในคอร์สเรียน AutoCAD 2026 นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับในส่วนของคอร์สเรียนต่างๆ ที่มีมากกว่า 12 คอร์สเรียนก็สมัครเข้ามาในห้องเรียนได้นะครับ รายเดือนแค่ 35 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่ผมทำไปให้เพื่อนๆน้องๆได้ลองทำกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดแบบฝึกหัดทำตามเลยนะครับ
คำสั่ง Polyline นะครับ คีย์ลัดคือ PL นะครับ ทดลองพิมพ์นะครับ PL กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกจุดที่ต้องการจะสร้าง ในที่นี้ผมคลิกที่จุดนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนนะครับ ทดลองป้อนค่านะครับ 100 100 Enter ครับ เลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวามือนะครับ เราสามารถพิมพ์ A เพื่อต้องการสร้างในลักษณะของเส้นโค้งนะครับ พิมพ์ A กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราจะป้อนค่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ในที่นี้ผมป้อน 50 ครับ กด Enter ไปครับ เลื่อนเมาส์ลงมา เราสามารถพิมพ์เส้นตรงได้โดยพิมพ์ L นะครับ กด Enter ไปครับ จากนั้นก็ป้อนค่านะครับ 100 Enter ครับ เลื่อนเมาส์ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ พิมพ์ A ครับ กด Enter ไปครับ เราสามารถเลื่อนเมาส์มาคลิกจุดนี้ได้เลยนะครับ คลิกจุดนี้นะครับ กด Escape ออกไปนะครับ